สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวมาแล้วมาพบกันอีกเช่นเคย นะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยมา การศึกษาพระเครื่องนี้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ทำให้ผมงุนงงอีกแล้ว พระไม่แพงแต่ชอบวิจัย ชอบนั่งสงสัย อ่ะมาใครพร้อมจะสงสัยไปกับผมบ้าง ผมนั่งสงสัยพระองค์หนึ่งอยู่เป็นพระที่ผมเหมามาได้สักระยะหนึ่งละ เป็นคำหมากคำข้าว นี่ผมนั่งสงสัยอยู่ คือเอาว่าผมดูเว็บแรกอะเนื้อแบบเนี้ย ไม่เหมือนเนื้อคำหมากคำข้าวที่เราเคยเห็น นะครับเพราะเราเคยเห็นแต่คำหมากคำข้าวที่สวยๆไง เออแต่องค์เนี้ยไม่สวย ไม่สวยไม่ว่าส่องเนื้อไปแล้วเนี่ย อาจจะงงเล็กน้อยด้วย แต่สิ่งที่ผมสังเกตก็คือว่าเฮ้ย เลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะ สองร้อยจะเลี่ยมได้หรือเปล่า
ใช่
สามร้อยจะเลี่ยมได้หรือเปล่าดูกี่ชั้นเนี่ย ก็เลยกลายเป็นความสงสัยว่าเออถ้า คำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะถ้าเกิดแขวนโดนเหงื่อโดนน้ำเนี่ย เนื้อเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ ได้หรือเปล่า นะเพราะเราเจอแต่แบบสวยๆไม่ได้แขวนไง
ใช่
นะ น่าสนใจ อ้าว อันนี้ก็ เป็นอีกเรื่องที่น่าจะเดี๋ยวให้
ครับ
ใครเอา น้ำมันลอนสัน
น้ำมันร้อน
ฉีด แล้วก็เอาภูกันปัดให้ทีมีภูกันเบื้องต้นไหม แต่ผมดูแท้นะ เพราะว่าพิมพ์เนี่ยเขามีมิติใช่ไหมมีความลึก ความชัด เห็นไหม เนี่ยพระนี่มีมิติมีความลึก ยังมีความคมอยู่ เป็นเรื่องที่น่าสนใจ อ่ะวันนี้มีอะไรให้เราศึกษากัน ต่อเนื่องแน่นอน พิมพ์พระคมเห็นไหม
ผม
คม อ่าเบื้องต้นถ้าคมเนี่ยไม่เก๊หรอก
อืม
เพราะว่าพระเก๊จะตื้น เนี่ยแล้วถามว่าองค์เนี้ย ถ้าแกะกรอบออกเนี่ย อ่าแกะกรอบออกแล้วเอาไปสู่ สนามพระจะถูกตีเก๊หรือเปล่า ใช่ไหมพระคมนะความคมของฐานของอะไร แต่ที่เราชอบก็คือว่าการเลี่ยมแบบนี้มันเลี่ยมแบบตั้งใจมากไง
สุดยอด คลาสสิก
แม่ ใช่ผมชอบการเลี่ยมของเขา นะ อ่ะแบงค์ช่วยอะไรพี่อย่างได้ไหม หนูค่อยๆเอาแปรง เปิดน้ำแล้วขัดให้พี่ทีพระโดนน้ำได้ ครับพระโดนเหงื่อมากใช่ พอเวลาปัดแล้วจึงเจอเกล็ดคล้ายๆแป้งมันสำปะหลังอยู่แท้แท้ละ เนี่ย ผมได้ราหูมาองค์นึงสักพักหนึ่งละ อ่าแท้แท้ละ แต่ผมไม่เห็นรอยจาน เนี่ยแท้แท้ละแต่ผมยังไม่เห็นรอยจานเลี่ยมนาคนี่เก่า เก่ามาก นี่ เนื้อกะลาแบบนี้เก่าแน่นอน ศิลปะการแกะ ไม่เหมือนช่างที่แกะ ให้กับวัดศรีสะทอง แต่เจ้าของ บอกว่าเนี่ย ได้มาจากวัดศรีสะทองเจ้าของหลอกเรา หรือเปล่าแต่พระแท้แน่นอน นี่บางอย่างเราก็ซื้อความ สะใจ นะครับอ่ะดูว่าวันนี้ผมจะได้พระเครื่องอะไรมากันบ้าง พระเครื่อง วันนี้ ฐานแรก เนี่ยตะกรุดหลวงปู่เจียมบอกเลยราคาเล่นหาเท่าไหร่ถ้าบอกราคาพันฝาบาทโอ้ยพระถูก นะครับไม่นิยมมั้งอย่างฉันมีตังต้องพระแพงเอาวะเนี่ย นะครับ คือตะกรุดไปกับตะกรุดคู่เนี่ยที่โดน เอ็ม สิบหก ยิงยังไม่เป็นไรอ่ะ ถามจริงนะว่าคนที่โดน เอ็ม สิบหก ยิงอ่ะเขาจะบอกว่านี่คือสุดยอดวัตถุมงคลไหมแน่นอนแต่คุณไปถามไอ้คนที่ไม่ได้โดนยิงไงไปถามไอ้คนที่เขาไม่ได้เขาไม่ได้สนใจคำว่าประสบการณ์ของพระเครื่องคือตัวเองไม่มีก็บอกไม่เล่น แล้วแต่เลย อ่าแต่ถ้าบอกว่านะ เอาวะเนี่ย นะครับเกิดประสบการณ์จริงที่โดน เอ็ม สิบหก ยิงแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้มันมีช่องทางทาง เฟซบุ๊ก ก็อยากให้คนพื้นที่เนี่ยมาบอกเล่าเกี่ยวกับความขลังของปู่เจียมหน่อย
ขี้ดิน
สวยขึ้นสะอาดขึ้นเลย
มันถึงขี้ดิน
แม่นี่ เหรียญรุ่นพิเศษปู่หลิว นี่หรือเรียกว่าเหรียญสงครามเกาหลีได้ฉายานี้มาเพราะว่า ทหารไทยที่เป็นนายแพทย์ นี่ไปเป็นทหารที่ตอนเกิดสงครามเกาหลีแล้วไม่เป็นไร
ใช่
สุดยอดเกจิเมืองสุรินทร์วัดอินใช่ไหมครับ นะ นี่ เหรียญหยดน้ำนี่ครับหลวงปู่หลิวพร้อมเลี่ยมเลี่ยมพร้อมแขวนเลย อันนี้เนื้อนวะโลหะ พยอดวัดแก้วเจริญเหรียญสบายทอง นะเหรียญนี้ก็มีประสบการณ์หมากัดไม่เข้า เนี่ยสมัยก่อนคือเราไม่มีมอเตอร์ไซค์ไง
ใช่
เราต้องเดินกับปั่นจักรยานไม่ทันหมา
มองไม่ทัน
อ่าประสบการณ์ที่เกิดบ่อยสุดกับวัตถุมงคลถ้าหมากัดไม่เข้าอันนั้นคือสุดยอดแล้ว นะครับ อ๋อนี่เหนียว นี่ พอแก้วหนองเอียน นี่อุดทางอัดโท นี่พ่อแก้วหนองเอียนอันนี้เหนียวจริง ล่าสุดที่ผู้ใหญ่ตูนเป็นประตูนะฟุตบอล นะครับ ยิงอะไรก็ไม่เข้า อ่ะส่วนนี้เพราะเงินนี่ นะ เนื้อดินเพราะเงินสวยๆอ่า เหรียญพ่อพานวัดโป่งกระสัง นะครับพ่อปานวัดโป่งกระสัง ผมต้องบอกครับว่าตะกรุดอ่ะเอาว่าท่านทำเรื่อยๆ พี่บันเทพถ้าความรู้สึกผมนะผมคิดว่าตะกรุดเนี่ยหลวงพ่อท่านทำเรื่อยๆแหละนะครับ อ่าแต่เอาที่ทันท่าน พระเนี่ยตอนที่ยังไม่ดังไม่มีประสบการณ์เนี่ยไม่มีใครเสนอตัวเป็นสายตรงหรอกครับพอดังปุ๊บเริ่มมีราคาปั๊บเสนอตัวเป็นสายตรงทันที ถ้ารู้จริงไม่เท่าไหร่เสนอตัวเป็นสายตรงเพื่ออะไรเพื่อผูกขาดทางการค้าอันนี้ก็นิดนึง นะครับอันนี้พ่อปานวัดโป่งกระสังใช่ อันนี้น่าสนใจ นะครับฉะนั้นสำหรับผม แท้เก๊ดูยังไงไม่จำเป็นต้องแพง อ่าเอาพระเครื่องที่วางปุ๊บเนี่ยถามใครก็รู้จัก search Google ก็รู้จักพอแล้ว นะครับ อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจ อันนี้แท้ไหมก่อน พี่วิวัฒน์เนี่ยพอตอนพอตอนหลวงพ่อไม่ดังไม่มีสายตรงพอเวลาเมื่อไหร่หลวงพ่อแพงปุ๊บมีสายตรงเกิดขึ้นทันที อ่าแน่นอนครับก็คือตอนนี้เรากำลังหาทางจัดการกับมิจฉาชีพไม่นานเกินไป นะครับอ่าส่วนบัญชีอัครวัฒน์สายเทียน บัญชีเดียว อันเนี้ยนะผมบอกเลย เป็นพระลีลาแท้ แล้วที่บอกว่าแบบเนี้ยลีลาแบบเนี้ยขึ้นที่กุทุ่งเศรษฐีที่เดียว คุณคิดว่าจริงไหม ว่าพระพิมพ์ลีลาแบบเนี้ย อ่า จะขึ้นที่กุทุ่งเศรษฐีที่เดียวอ่ะจริงหรือเปล่า หรือว่าทั่วประเทศ ก็สามารถมีพระพิมพ์นี้ได้ เออ ฉะนั้นแล้วเวลาบอกให้ดูพิมพ์เป็นหลัก แน่นอนพอไปเจอพระ นะ ปางลีลาแบบนี้ พิมพ์ไม่ตรงกับที่ขายกันหลายแสนเนื้อไม่ตรงกับที่ขายกันหลายแสนอ๋อถ้าเหรียญรุ่นแรกอ่านะครับ ปีสองสองใช่ไหมฮะ อ่านะครับอันนี้ต้องต้องเชื่อคนพื้นที่นะพี่มันเทพใช่ไหมครับ นี่ก็บอกว่าไม่แท้เฮ้ย อย่างองค์เนี้ย ครับสงครามเกาหลีปูหลิวอย่างเนี้ยอีกมาส่องปั๊บ เนื้อเหมือนอะไร เนื้อเหมือนพระดินอยุธยา เห็นป่ะ นี่ถ้าเป็นทุ่งเศรษฐีเนี่ย นะเป็นกำแพงเนี่ยเนื้อละเอียดใช่ไหมเนื้อละเอียดมีว่านดอกมะขาม เออแต่ดินเนี่ยหยิบมาปังโอ้โหอันนี้ผมบอกนะต่ำๆอ่ะ สามร้อยปีเอา เนื้อดินโซนอะไรบางกระทิง นะอย่างนี้แท้ ถูกไหมครับ อย่างนี้แท้แต่ไม่ใช่กลุ่ทุ่งเศรษฐี เป็นพระปางลีลา นี่อยุธยา อ่าผมเนื้อแบบนี้ผมตีเข้าอยุธยาอายุถูกป่ะสามสี่ร้อยปี พันห้าแขวนได้ไหม หรือไม่เหมือนของทุ่งเศรษฐีเขาตีเป็นพระเก๊ เออใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมมาบอกให้ฟังครับว่าไม่ใช่ว่าพระพิมพ์นี้จะต้องเป็นนะทุ่งเศรษฐีที่เดียวอ่ะถ้าอย่างนี้เป็นของพ่อกวยเก๊ดิ
เขาสร้างล้อพิมพ์กันเยอะแยะ
ถ้าแบบนี้พ่อเต๋ก็เก๊ดิ
ใช่ สร้างล้อพิมพ์กันเยอะแยะไปหมด
อ่าซึ่งใช่เนื้อดินแบบนี้จะเป็นโซนอยุธยา เห็นไหมเนื้อ นะครับ สวกๆแบบนี้เออ บาตานอ่ะอันนี้น่าสนใจ อันนี้เป็นของหลวงพ่อคง นี่ ฉะเชิงเทรา ปู่เจียมเอาสองพันครับ นะตะกรุดปู่เจียมเนี่ยพร้อมเหรียญเอาสองพันบาทนี่ขนาด เอ็ม สิบหก นะถ้าสามแปดแรงอัดไม่แรงเท่าไหร่ไม่เข้าเผื่อฟุกได้แต่ เอ็ม สิบหก นี่ระยะการยิงนะต่ำๆสองกิโลครับ สองกิโลนี่โดนยังตายได้ฮะ
ประสิทธิภาพมันแรงสูงมากนะ เอ็ม สิบหกเนี่ย
อ่าแต่ยิงนะครับคนที่แขวนตะกรุดปู่เจียมไม่เข้าอัศจรรย์ไหมล่ะ เพราะตะกรุดคู่เนี่ยคือตะกรุดไปกลับ ไปแล้วกลับบ้านได้ไม่ตายระหว่างทาง
อืมใช่
นะครับ อ่ะส่วนเหรียญนี้แท้ไหมก่อน แน่นอนครับถ้าตอนนี้เหรียญพ่อคงซัมป่างาม เหรียญละแปดร้อยมีออกมาหลายๆหน้าก็คงไม่มีปัญหา
อืม
ครับออกแดงละเอียดกว่าใช่ครับพี่ทวีนะครับอันนี้เป็นของอยุธยา ผมต้องบอกครับว่าเนี่ย พ่อคงซัมป่างามเนี่ย เราต้องดูว่าเนี่ยแท้ไหมก่อนเอาแท้หรือไม่แท้ อ่ะ ก็รุ่นแรกที่เล่นกันเป็นจะเป็นล้านก็ไม่ทันครับพี่ชายสม
ไม่ทันไม่ทันท่านหรอก
อ่า อันนี้ผมที่ผมไม่จะให้ดูเนี่ยคือแท้หรือเปล่าก่อน ปึ๊บหยิบมา ลงยาร้อนแบบนี้ นึกถึงอะไร พ่อคงวัดวังสับปะรด
อืม
ไม่ใช่นึกถึงนี่พ่อคงบางกระพร้อม
อ่า
ลงยาร้อน แบบนี้นึกถึงอะไร เหรียญ อ่าพ่อทองดีวัดท่าเกวียน
เยอะนะประเทศไทยเยอะมากที่ลงยาร้อนพระ
อ่ะนี่เลยนะเป็นเหรียญลงยาร้อนแท้ละ นะเป็นหน้ากาก
เป็นแผ่นแปะอีกทีนึง
อ่าเป็นแผ่นปิดนะ นะครับหน้ากาก และ คือจริงๆอ่ะผมอ่ะให้ความสำคัญกับตัวหนังสือนะ คือผมมีความเชื่อว่าเหรียญเนี้ยถ้าสร้างพร้อมกันฟอนต์ตัว หนังสือจะต้องเหมือนกัน
ใกล้เคียงกัน
อ่าถ้าทำเวลาใกล้เคียงกันแต่ถ้าเป็นฟอนต์ตัวหนังสือตัวเดียวกันใกล้เคียงกันแต่มีผดอ่ะคือใช้บล็อกเก่ามาปั๊ม
ใช่
เหรียญปูจิอาพ่อคงเนี่ยที่แพงๆก็ไม่ทันท่าน
อืม
พ่อมิเสกพ่อทองเสก
รวมมู่รวมมู่
ให้มาเนี้ยก็ต้องเป็นพิธีปลุกเสกจากพระเกจิรูปเดียวกัน คือเอาว่าใช้ได้เหมือนกัน ใช่ไหมครับอ่ะอันนี้ ครับพระคงมังกรพร้อมงะก็ลงยาเหรียญแปดหก อ่ะผมมีซอสมะเขือเทศหนึ่งซอง นะอันนี้ ผมก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ในซองที่มีเหรียญเนื้อปากก้า อ่ะผมก็ทิ้งท่านไว้ สักแป๊บหนึ่ง อ่ะวางไว้ข้างๆนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับอ่ะส่วนเหรียญพ่อพาน เหรียญนี้ พันเดียว นี่ นะครับ ได้ครับตัวเต๋อ่ะอันนี้พันเดียวนะใครอยากจะเอาอะไรก็ว่ามาพ่อพานพระปงสังอ่า พ่อหยอดอ่ะอันนี้เป็นบล็อกอุเหนือบาเนี่ยจะมีอุสุนทรเนี่ยมีอุในบากับเหนือบา
พี่วิระ
อันนี้พันเดียวครับ
พี่วิระปิดหนึ่งพัน
พี่วิราชปิดหนึ่งพัน อ่ะพ่อ พานพ่อหยอด นะครับเอาใครจะเอามา วันนี้ได้เจอประสบการณ์จากสมเด็จหลังใต้แผ่นดินเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย อันนี้เก่ากว่าพวกกลวยเยอะเนี่ย
แค่งานเลี่ยมก็ไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
ใช่สมัยก่อนเขาเลี่ยมแขวนเนี่ยเขาเลี่ยมแขวนจากพระที่เขาได้มาจากกุบ้าง ไปเปิดกุมาบ้างอยู่บนหิ้งบ้างไม่ต้องขออนุญาตพ่อค้าพระ
ใช่
เขารู้อยู่บนหิ้งเขา
เออแน่
ก็เอามามั่นใจในการเอามาเลี่ยมแขวนอย่างเงี้ยเอาสองพันห้า อย่างต่ำ สามร้อยปี อ่ะอันนี้เอาสองพันห้า นะต่อไปเราเล่นวัตถุมงคล นะครับ รถตกคลองชนไม่เป็นไรเลยโอ้โหพี่โชคชัยสุดยอดครับ นี่ สวัสดีครับพี่สมควรเนี่ยสองพันห้าร้อยบาทพระอายุสามร้อยปีปียังไม่ถึงสิบบาทเลย นะครับ บูหลิว นี่เนื้อนวะ พร้อมเลี่ยม พร้อมเลี่ยมเงินนะสองพันบาทพี่ทวีสุดยอดมากๆครับนี่ นะพระแบบนี้สมัยก่อนไม่ดีจริงอ่ะเขาจะไปเลี่ยมไหม ถูกป่ะงานเลี่ยมแบบนี้ไม่ได้หาช่างเลี่ยมไม่ง่ายๆนะครับ อันนี้คือสั่งทำนะเลี่ยมเข้ารูป พี่พิสิทธิ์ไม่ทันครับ นี่อันนี้ นะสองพันห้าร้อยบาทหลวงปู่หลิวเนื้อนวะนะ อ่าสองพันใช่ไหม ปู่หลิวสองพัน
สองพัน
สองพันห้าเมื่อกี้พระกุ
ใช่ใช่
โอ้โห เหรียญนี้ นะฮะ วัตถุมงคลปู่หลิวอะถ้าที่ออกสนามแย้นะ คือรุ่นแรกไม่มีย้อนไม่มีเสริม
อืมใช่
อ่าเนี่ยแหละครับคือวัดแรกที่ท่านอยู่
ไม่มีการทำซ้ำ
แล้วเนื้อของเหรียญนะจะไม่ใช่ทองแดงล้วน
ปิดสามพันหนึ่งครับพี่วิระ
อืมใช่
ครับพี่วิราชนะฮะ พี่วิราชเก็บหมด อันนี้มีจานนะด้านหลังเนี่ย อ่ะ แอดมินลูก แอดมิน search อ่า เหรียญพ่อคงซัมป่างามให้พี่ที ผมอยากดูลายมือ ว่าลายมืออันเนี้ย เป็นลายมือของช่าง ที่สอดคล้องกับเหรียญรุ่นไหน เนี่ยผมก็ อยากดูลายมือไง ถ้าถามผมนะ ช่างคนเดียวกันแกะ ดูดิ วัด ซัม ป่า งาม ฉะเชิงเทรา งานทำบุญร้อยหกช่างคนเดียวกัน
อืม
โท พุทธ มะอะอุช่างคนเดียวกันแต่แกะคนละปี
คนละวาระ
ถ้าถามผมนะน่าจะแกะกันคนละปี อ่า เนี่ยเป็นช่างคนเดียวกันแต่แกะคนละปีพอแกะคนละปีอ่ะตัวหนังสืออ่ะมันจะมันจะเพี้ยนกันมัน
นิดหน่อยๆแค่
มันจะมันมันจะมันจะเพี้ยน
ผิดก็ผิดไม่มาก
ใช่ โอเค อันนี้เขาเรียกบล็อกแปดกลับ
อืม
เลขแปดกลับด้าน และผมเชื่อบล็อกเนี้ยต้องมีแบ็คบล็อกแปดถูก
อืม
คือหมายความว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะ แปดกลับพื้นที่มีข้อมูลไหมครับว่าสร้างปีอะไร คือถ้ามีแปดกลับจะต้องมีแปดตรง
มีส่วนเพราะว่าไม่ต้องมากอ่ะอย่างเหรียญหลวงพ่อแดงว่าเขาไม่ได้อีกเนี่ย
อ่าคือแปดกลับเนี่ยหมายความว่าช่างแกะบล็อกอ่ะเขาต้องแกะกลับจากหลังไปหน้าไปเผลอ แกะปกติพอตามปกติปั๊มออกมาก็กลายเป็นกลับหัวกลับหาง
ใช่
คนพื้นที่มีข้อมูลไหมครับว่าอันนี้ ปีอะไร เออแต่ผมเชื่อว่าถ้ามีแปดกลับต้องมีแปดถูก เพราะการแกะบล็อกเนี่ยนะก็ต้องแกะกลับตัวหนังสือจากหลังไปหน้า เวลาปั๊มมาถึงจะอ่านจากหน้าไปหลังแต่เวลาช่างแกะลงเหล็กแกะไปแล้วเนี่ย ถอนเหล็กไม่ได้แล้วไปอุดรูไม่ได้แล้วก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยแต่สุดท้ายแล้วเขาจะมีบล็อก แกะถูก ขอไม้จิ้มฟันหน่อยใครจะบอกว่าสร้าง ปีอะไรยังไงคือผมผมบอกเลยว่าเหรียญบล็อกเนี้ยผมไม่ใช่คนพื้นที่นะ แต่ผมบอกว่าบล็อกแปดกลับเนี่ยเป็นบล็อกที่ ชัดเจนที่สุด เพราะอะไรอะไรที่แกะผิดเนี่ยคือแท้อัตโนมัติ ฝากคนพื้นที่นะ ช่วยหาทีว่าเหรียญแหม่เหรียญแบบนั้นเหรียญจะเป็นล้านเอาอะแบบนี้เสก นะ หลวงพ่อองค์เดียวกัน
ตกตรงสามพันนะครับปีสองสี่เก้าเก้าครับ
เก้าเก้าก็น่าสนใจ
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูล
ผมอยากรู้ว่ามีบล็อกแปดแปดตรงไหมผมว่าต้องมีอ่ะ ถ้าเขาแกะแปดกลับอ่ะต้องมีแปดตรงคือเขาต้องแกะให้ถูกไง เวลาแกะผิดไปแล้วหนึ่งอันเนี่ย จะต้องมีแกะถูกอีกหนึ่งอันค้ำกันไว้ แล้วแกะโดยช่างคนเดิมที่แกะเหรียญแปดสามแพงๆด้วย พอมิสร้างใช่เพราะว่าเหรียญ รุ่นแรกก็พอมิสร้าง นะน่าจะสร้างแจกงานศพท่านอ้าวต่อไป